ดราม่าถล่มลูกนอนกับใคร ดีเจเพชรจ้าโพสต์รูปลูกชาย น้องไทก้ากลางดึก เจอชาวเน็ตถามกลางไอจีหลังประกาศเลิกนิวเคลียร์ ลูกนอนกับใคร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงสำหรับคุณแม่สุดแซ่บนิวเคลียร์หรรษากุศลมโนมัยภรรยาสุดสวยของดีเจหนุ่มเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัย ซึ่งก่อนหน้าจะมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนั้น แม่นิวเคลียร์ต้องตั้งครรภ์ยาวนานถึง 10 เดือนเลยทีเดียว แต่เมื่อน้องไทก้าได้คลอดออกมาก็เป็นเด็กที่อุดมสมบูรณ์และร่าเริงมากๆจนมีแฟนคลับเป็นจำนวนมาก ก่อนจะกลายเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อก่อนหน้านี้นิวเคลียร์หรรษาดีเจเพชรจ้า ได้ออกมาชี้แจงก่อนขอยุติบทบาทหน้าที่สามีภรรยา โดยนิวเคลียร์ให้กล่าวว่า ตอนนี้นิวกับพี่เพชรจ้าเราเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่แล้วนะคะ หลังจากนี้เราอยากทำหน้าที่พ่อและแม่ของไทก้าให้ดีที่สุด เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกันไม่ได้มีเรื่องมือที่3พี่เพชรดีกับนิวมาก เป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้า เรารักกันมาตลอด แต่บางครั้งความรักมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าคนสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไป มันมีเรื่องของทัศนคติการใช้ชีวิต และเรื่องซับซ้อนมากมายที่ทำให้เราทั้งคู่มาถึงสุดทางของเราแล้ว และเราได้พยายามกันที่สุดแล้วจริงๆ ก่อนที่ดีเจเพชรจ้าได้ออกมาโพสต์ชี้แจงภายหลังว่าตนเองไม่ได้ไปมีคนอื่นไม่ได้ทะเลาะกัน แต่เพียงแค่ทัศนคติมันไม่ตรงกัน ไม่มีใครอยากเลิกกันหรอก แต่เราพยายามกันมากแล้ว และล่าสุดต้องบอกว่าโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเมื่อดีเจเพชรจ้าโพสต์รูปลูกชาย น้องไทก้ากลางดึก เจอชาวเน็ตดราม่าถามถึงกลางไอจีหลังประกาศเลิกนิวเคลียร์ ลูกนอนกับใคร แต่ดีเจเพชรจ้าก็ยังไม่ได้เข้ามาตอบแต่อย่างใด หลังจากนั้นเหล่าบรรดาชาวเน็ตอีกส่วนก็เข้ามาคอมเมนต์ดังกล่าวอย่างมากมายอาทิเช่น ที่จริงไม่สมควรโฟกัสนะน้องนอนกับใคร โฟกัสที่ความสุขของน้องดีกว่า โฟกัสที่เขาโอเคแบบนี้ดีกว่า เรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว บางเรื่องคือไม่ต้องพูดก็ได้ ฝันดีครับ ก้า ทำไมต้องอยากรู้ว่าน้องนอนกับใคร ถามเพื่ออะไร ได้อะไรจากคำถามแบบนี้ เขาอาจจะนอนด้วยกัน3คนก็ได้ เพราะเขารักลูก พวกคนที่ถามนี่แฟนคลับเขาจริงไหม แฟนคลับน้องจริงเปล่า หรือเพิ่งฟอลตอนที่เขามีข่าว เหลือเกินจริงๆ เรื่องครอบครัวคนอื่นไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้หรอกครับ ผมติดตามเขามาตั้งแต่ยังไม่มีลูก ไม่เคยเมนชั่นอะไรแบบนี้เลย ฟอร์เพราะปลื้มหรือเพราะอยากจุดๆเรื่องของคนอื่น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ